ค่ะ นาราพัฒน์นะคะ ติรัตนพัฒน์ค่ะ ชื่อนินะคะ จากบริษัทโอนิอินเตอร์เทรดค่ะ บริษัทเราเปิดมานานแล้ว 18 ปีค่ะ ดำเนินกิจการเกี่ยวกับเรื่อง Cutting Tool ขายเครื่องจักรนะคะ แล้วก็ตอนนี้มี Product ใหม่ที่เป็นเกี่ยวกับพวกไฟเบอร์เลเซอร์ค่ะ เป็นแบรนด์บอดอค่ะนำเข้าจากประเทศจีนนะคะ ซึ่งมี R&D จาก Switzerland ค่ะ จุดเด่นคร่าวๆของเครื่องจักรนะคะ เรามองว่ามันสามารถ customize ได้ แล้วก็เรื่องของราคานะคะ ที่สามารถตอบโจทย์ให้กับผู้ผลิตในประเทศไทยได้ นอกจากเครื่องบอดอแล้วเราก็จะมีเครื่องจักร CNC ที่เป็นยี่ห้อไฮชั่นด้วย สามารถตอบโจทย์ในส่วนของผู้ประกอบการที่ผลิตแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับพวก auto part ค่ะ จุดเด่นของบริษัทเราอะนะคะ ก็มองถึงเรื่องของการ service เป็นหลักนะคะ เพราะเรามองว่าการซื้อเครื่องจักรในแต่ละเครื่องเนี่ยค่ะ ความสำคัญของการ service ภายหลังการซื้อเครื่องไปแล้วอะค่ะ เป็นเรื่องของสำคัญนะคะ แล้วก็มีการบริการตลอด 24 ชั่วโมง ก็คือเราสามารถให้คำปรึกษา แล้วก็ให้การบริการได้ภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ในส่วนของ service ในส่วนอะไหล่และ part ต่างๆ คือเราสามารถที่จะมีตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้ทันท่วงทีอะนะคะ จากปัจจัยทั้งหมดนี้จะช่วยสร้างความไว้วางใจ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ว่าบริษัทเราก็จะพร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนและดูแลลูกค้าตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ